ถ้าคุณนั่งสมาธิทุกวัน แต่เงินยังติด ชีวิตยังอึดอัด ใจยังหิว บางทีไม่ใช่กรรม แต่คุณกำลังภาวนาผิดทิศ หยุดฟังสักนิด เพราะประโยคนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล สมาธิที่ทำด้วยความอยากไม่พาไปสู่ความรวย แต่มันพาใจออกห่างจากความจริง คนจำนวนมากเชื่อว่า ยิ่งนิ่ง ยิ่งภาวนา ยิ่งดึงดูดความมั่งคั่ง แต่ไม่เคยมีใครบอกว่า ถ้าใจที่นิ่งนั้นเต็มไปด้วยความอยากเงียบๆ ความกลัวจนลึกๆ และความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ สมาธินั้นจะกลายเป็นดาบสองคม คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่คุณนั่งสมาธิแล้วแอบคิดว่า เมื่อไหร่เงินจะมา เมื่อไหร่ชีวิตจะดี เมื่อไหร่จักรวาลจะตอบแทน จิตของคุณกำลังฝึกการเกาะ ไม่ใช่การปล่อย นี่ไม่ใช่ความผิด นี่ไม่ใช่บาป และคุณไม่ใช่คนเลว คุณแค่เป็นมนุษย์ที่อยากหลุดพ้นจากความขาด อยากปลอดภัย อยากมั่นคง อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวล แต่ปัญหาคือ ความอยากที่ไม่ได้ถูกรู้ทันจะปลอมตัวเป็นการภาวนา และพาใจคุณออกจากปัจจุบันอย่างแนบเนียน คุณอาจนั่งนิ่ง แต่ใจคุณกำลังเร่ง คุณอาจหลับตา แต่ใจคุณกำลังวิ่ง คุณอาจสงบภายนอก แต่ข้างในกำลังต่อรองกับชีวิต ขอให้ผมพูดอย่างเมตตาและตรงไปตรงมา เงินไม่ไหลเข้าหาใจที่หิว ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะใจที่หิวมองโลกแคบลงโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจหิว คุณจะรีบ เมื่อใจรีบ คุณจะพลาด เมื่อคุณพลาดซ้ำๆ คุณจะเชื่อว่าชีวิตไม่ยุติธรรม และวงจรนี้จะหมุนต่อไปอย่างเงียบงัน สมาธิที่ทำด้วยตัณหาจะทำให้คุณอดทนเก่งขึ้น แต่ไม่ฉลาดขึ้น สงบขึ้น แต่ไม่เห็นความจริงมากขึ้น นิ่งขึ้น แต่ไม่ว่างพอให้โอกาสเข้ามา และนี่คือจุดที่คนทำสมาธิจำนวนมากไม่เคยรู้ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากใจที่พยายามดึง แต่มาจากใจที่ไม่ต้องดึงอะไรอีกต่อไป เมื่อใจไม่หิว การตัดสินใจจะคมขึ้น เมื่อใจไม่กลัว คุณจะเห็นจังหวะชีวิตชัดขึ้น เมื่อใจไม่เร่ง เงิน โอกาส และผู้คนจะเริ่มเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสม คุณไม่ต้องเลิกทำสมาธิ คุณไม่ต้องเลิกภาวนา คุณไม่ต้องเลิกอยากมีชีวิตที่ดี แต่คุณต้องหยุดภาวนาเพื่อเอา ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณจะนั่ง ให้นั่งเพื่อดูความอยาก ไม่ใช่เพื่อทำให้มันสมหวัง ถ้าคุณจะภาวนา ให้ภาวนาเพื่อเห็นใจตัวเอง ไม่ใช่เพื่อหลบหนีความจริง เมื่อความอยากเกิด ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องด่า ไม่ต้องอาย แค่รู้และอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน เพราะวันที่คุณนั่งอยู่กับความอยากได้โดยไม่ต้องตามมัน วันนั้นคุณเริ่มเป็นอิสระ และอิสรภาพนี่แหละ คือรากของความมั่งคั่งที่แท้จริง ในชุดถัดไปเราจะพูดกันตรงๆว่า สมาธิแบบไหนที่ทำให้คนจนลงโดยไม่รู้ตัว และสมาธิแบบไหนที่ทำให้ชีวิตค่อยๆไหล โดยไม่ต้องอธิษฐานขออะไรเลย ถ้าคุณเคยนั่งสมาธิ แล้วรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น แต่ชีวิตยังไม่ขยับ รายได้ยังไม่ขยาย ความกล้ายังไม่เกิด ผมอยากให้คุณฟังส่วนนี้อย่างช้าๆ เพราะสมาธิบางแบบทำให้คนทนเก่ง แต่ไม่ทำให้คนโต คนจำนวนมากใช้สมาธิเป็นที่หลบ หลบความจริง หลบความกลัว หลบความรับผิดชอบ หลบการตัดสินใจที่ควรทำ พวกเขานิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น ไม่โวยวาย ไม่โกรธใคร แต่ข้างในชีวิตเริ่มหดเล็กลงเรื่อยๆ นี่คือสมาธิแบบกล่อมตัวเอง ไม่ใช่สมาธิแบบตื่นรู้ สมาธิที่ผิดไม่ใช่สมาธิที่ทำให้คุณฟุ้ง แต่คือสมาธิที่ทำให้คุณเคยชินกับความไม่กล้า คุณอาจเคยบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ปล่อยวางเถอะ คำพูดพวกนี้ถ้าออกมาจากปัญญา มันคือธรรม แต่ถ้าออกมาจากความกลัว มันคือการหนี คนจำนวนมากใช้คำว่าปล่อยวาง เพื่อไม่ต้องเผชิญหน้า ใช้คำว่าสงบ เพื่อไม่ต้องเสี่ยง ใช้คำว่าเข้าใจธรรมะ เพื่อไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยในชีวิตจริง นี่คือจุดที่สมาธิกลายเป็นเครื่องมือทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง เงินไม่มาไม่ใช่เพราะจักรวาลไม่รักคุณ แต่เพราะคุณหยุดส่งสัญญาณของการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ความมั่งคั่งไม่ชอบใจที่แช่แข็ง มันไหลไปหาใจที่นิ่ง แต่พร้อมขยับ ถ้าสมาธิของคุณทำให้คุณไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าเรียกราคาที่เหมาะสม ไม่กล้าเปลี่ยนเส้นทาง ไม่กล้าปิดประตูที่ควรปิด ไม่กล้าเปิดประตูที่ควรเปิด นั่นไม่ใช่สมาธิที่พาไปสู่ความรวย แต่มันคือสมาธิที่ฝึกให้คุณอยู่กับความพอแบบขาด ขอพูดแรงนิดหนึ่งด้วยเมตตา ธรรมะที่ทำให้คุณจนลง ไม่ใช่ธรรมะผิด แต่คือธรรมะที่ถูกใช้ผิดจังหวะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้คนหยุดทำหน้าที่ ไม่เคยสอนให้คนเลี่ยงการเผชิญโลก ไม่เคยสอนให้คนใช้ความสงบเป็นข้ออ้างของความไม่กล้า สมาธิที่ถูกต้องทำให้คุณเห็นความกลัวชัดขึ้น เห็นความโลภชัดขึ้น เห็นความลังเลชัดขึ้น แล้วตัดสินใจอย่างไม่หลง เมื่อคุณนั่งแล้วลุกขึ้นมา กล้าพูด กล้าทำ กล้ารับผลโดยไม่ต้องโกรธใคร ไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ตรงนั้นแหละ สมาธิกำลังทำงานจริง ในชุดถัดไป เราจะลงลึกกว่านี้อีกขั้น ว่าคนรวยที่มีสติ เขานั่งสมาธิต่างจากคนที่ภาวนาแล้วชีวิตวนลูปอย่างไร และจุดเล็กๆที่คุณเปลี่ยนได้ทันทีตั้งแต่คืนนี้
มีเหตุผลหนึ่งที่คนภาวนามานาน แต่ชีวิตไม่ขยับ เงินไม่เดิน โอกาสไม่เปิด ไม่ใช่เพราะกรรม ไม่ใช่เพราะดวง ไม่ใช่เพราะจักรวาลไม่ให้ แต่เพราะเขาใช้สมาธิเป็นที่ซ่อน ไม่ใช่เป็นที่ตื่น สมาธิแบบนี้จะให้ความรู้สึกปลอดภัย สงบ อบอุ่น เหมือนมีใครคอยโอบไว้ แต่ความปลอดภัยถ้าใช้ผิดที่จะกลายเป็นกรง หลายคนไม่รู้ตัวว่า เขาไม่ได้กลัวจน เขากลัวการเปลี่ยนตัวเอง กลัวกล้าขึ้น กลัวเด็ดขาดขึ้น กลัวต้องตัดบางอย่างออก กลัวต้องพูดความจริง กลัวต้องรับผิดชอบกับศักยภาพของตัวเอง สมาธิที่ทำด้วยความอยากรวย มักจะพาไปอีกทางหนึ่ง คือทำให้เรารู้สึกดีพอ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ใจสงบแต่พฤติกรรมเดิม เงินหายแต่นิสัยเดิม โอกาสมาแต่ไม่กล้ารับ นี่ไม่ใช่ความผิด แต่มันคือกับดักที่ละเอียดมาก สมาธิที่ถูกต้องไม่ได้ทำให้ชีวิตง่าย แต่มันทำให้ชีวิตตรง ตรงกับความจริง ตรงกับข้อจำกัด ตรงกับความสามารถ ตรงกับสิ่งที่ต้องทำ และตรงกับราคาที่ต้องจ่าย คนมั่งคั่งทางในไม่ใช่คนที่ไม่ทุกข์ แต่คือคนที่ไม่หลอกตัวเองเรื่องทุกข์ เขารู้ว่าถ้าอยากได้เงินมากขึ้น ต้องรับแรงกดดันมากขึ้น ต้องรับสายยากขึ้น ต้องตัดสินใจเร็วขึ้น ต้องกล้าเสียบางอย่าง และเขาไม่ใช้สมาธิเพื่อทำให้ตัวเองลืมสิ่งเหล่านี้ เขาใช้สมาธิเพื่ออยู่กับมันได้โดยไม่แตก นี่คือหัวใจของคำว่า ดาร์กลึก แต่เมตตา เมตตาไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองอ่อน แต่คือการไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่ต้องเข้ม ถ้าคุณนั่งสมาธิแล้วใจนิ่ง แต่ยังไม่กล้าทำสิ่งที่รู้ว่าควรทำ สมาธินั้นยังไม่จบหน้าที่ของมัน สมาธิที่แท้ต้องทำให้คุณเห็นความจริงได้โดยไม่หนี รับแรงเสียดทานได้โดยไม่โทษ และเลือกเส้นทางยากด้วยใจที่ไม่โกรธชีวิต เงินไม่ไหลเข้าหาคนสงบ เงินไหลเข้าหาคนที่สงบพอจะไม่หลง และแข็งแรงพอจะไม่ถอย ในชุดสุดท้ายเราจะพูดถึงจุดที่ลึกที่สุด จุดที่คนไม่ค่อยกล้าแตะ สมาธิที่ไม่ใช่เพื่อใจ แต่เพื่อชะตาชีวิต และถ้าคุณฟังถึงตรงนั้น คุณจะเข้าใจว่าทำไมบางคนไม่ต้องภาวนานาน แต่ชีวิตขยับจริง มีจุดหนึ่งที่สมาธิจะไม่ใช่เรื่องของใจอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเรื่องของชะตาชีวิต คนส่วนใหญ่ไม่เคยไปถึงจุดนี้ เพราะเขาหยุดอยู่แค่ความสงบ และคิดว่านั่นคือที่สุดแล้ว แต่ความสงบเป็นแค่ประตู ไม่ใช่ห้องปลายทาง เมื่อใจนิ่งพอ สิ่งที่โผล่ขึ้นมาไม่ใช่แสง ไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่พลังพิเศษ แต่คือความจริงของตัวเองแบบไม่ปรุง แบบไม่หลบ แบบไม่แก้ตัว คุณจะเริ่มเห็นว่าอะไรในชีวิตที่คุณรู้แต่แกล้งไม่ทำ อะไรที่คุณทำแต่รู้ว่ามันไม่ใช่ และอะไรที่คุณโทษโลก ทั้งที่จริงคุณกลัวเอง ตรงนี้แหละที่สมาธิจะคัดคน บางคนถอยกลับไปหาความสบาย บางคนเริ่มโทษธรรมะ บางคนเริ่มบอกว่าทางนี้ไม่ใช่ แต่คนที่อยู่ต่อจะเริ่มเปลี่ยนจริง ไม่ใช่เปลี่ยนความคิด แต่เปลี่ยนการตัดสินใจ เขาจะไม่ถามว่าทำแล้วจะรวยไหม แต่จะถามว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำหรือไม่ และแปลกมากเมื่อคำถามเปลี่ยน เงินเริ่มเปลี่ยน โอกาสเริ่มเปลี่ยน ผู้คนเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะจักรวาล แต่เพราะเขาไม่ส่งสัญญาณหลอกตัวเองอีกแล้ว สมาธิในระดับนี้ไม่ทำให้คุณนุ่ม แต่มันทำให้คุณตรง ตรงกับความจริง ตรงกับต้นทุนชีวิต ตรงกับศักยภาพ ตรงกับราคาที่ต้องจ่าย และเมื่อคนหนึ่งคนอยู่ตรง ชีวิตจะเริ่มจัดตำแหน่งให้เขาเอง เงินจะไม่มาเร็ว แต่จะมาเหมาะ งานจะไม่ง่าย แต่จะพาโต ความเหนื่อยจะไม่หาย แต่จะมีความหมาย นี่แหละ สมาธิที่ไม่ใช้ตัณหา สมาธิที่ไม่ขอ สมาธิที่ไม่เร่ง แต่เป็นสมาธิที่พร้อมรับผลของเหตุโดยไม่บิดเบือน ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรวยทันที คุณแค่ต้องไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป และจากจุดนี้คำถามใหม่จะเกิดขึ้น ถ้าสมาธิไม่ใช่เพื่อสงบ ไม่ใช่เพื่อหนี ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อสร้างชีวิตที่ไม่ต้องหลบความจริง เราควรภาวนาอย่างไร ในโลกที่เงินคือพลัง อำนาจคือแรงดึง และความกลัวซ่อนอยู่ในทุกการตัดสินใจ คำตอบนั้นจะไม่อยู่ในความสงบอีกต่อไป แต่มันจะอยู่ในวันที่คุณลืมตา แล้วใช้ชีวิตด้วยใจที่ตื่นจริง และนั่นคือประตูของ อี พี ถัดไป